ส่งของจากอเมริกา USA มาไทย ผ่านฮ่องกง ประหยัดกว่าเดิม ประหยัดกว่าส่งตรง ประหยัดยังไง ลูกค้าก็อาจจะส่งด้วย DHL หรือ FedEx เร็วเหมือนเดิมแต่ถูกกว่า เพราะว่าฮ่องกงปลอดภาษีนำเข้าครับลดต้นทุนค่าขนส่งภาษีบางทีหรือนำเข้าจาก USA มาไทยโดยตรงอ่ะ ก็ยังแพงกว่าส่งจากฮ่องกงมาเลยครับ เพราะว่าทางฮ่องกงส่วนมากเราจะคิดเป็นกิโล ไม่มีลูกบาศก์เมตรนะครับ ไม่มีคิวทำให้ลูกค้าสบายใจในการส่งสินค้าได้ ก็ส่ง FedEx ส่ง DHL มาลงฮ่องกงฮ่องกงปลอดภาษีนะครับ ส่งของจากอเมริกามาไทย ผ่านฮ่องกงประหยัดกว่าเดิม ใช้ DHL เหมือนเร็วเหมือนเดิมแต่ถูกกว่าลดต้นทุนค่าขนส่งภาษีเหมาะกับสายพรีออเดอร์ชิ้นส่วนคอมรถยนต์ สินค้าพรีเมียร์อื่นๆ สินค้าอื่นได้หมดเลยครับผม ไม่ว่าจะสั่งจาก Amazon eBay อะไรก็ได้ที่สั่งจากอเมริกา เราพร้อมนำเข้ามาไทยนะครับผม อ่าติดต่อนำเข้าที่แฟนเพจเกียวต้น Import Line Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ หรือที่อีเมลต้น underscore gale at hotmail com นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ